สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาสำรวจหน่อ AEC ROBERTO ครับ ไม่เห็นเลยวัน หน่อเต็มเลยครับเพื่อนๆไปชมกัน นี่ครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ หน่อแรก หนึ่งหน่อ สองหน่อ สามหน่อ และก็สี่หน่อ อันนี้เพิ่งโผล่นะครับ เล็กๆน่ารัก สี่แล้ว ห้าหน่อนะครับ อันนี้หน่อเพิ่งโผล่นะครับ ห้าแล้ว อันนี้ไม่มี ดูต้นนี้ครับ หกหน่อครับเพื่อนๆ เจ็ดหน่อครับเพื่อนๆ เจ็ดหน่อแล้ว หน่อที่แปด แต่ต้นแม่จะตายครับ แปดแล้ว เก้าครับ หน่อที่เก้าครับเพื่อนๆ ปิ่มปิ่มมาแล้วนะครับ นี่แม่เขา แม่สวยแบบนี้นะครับ ลูกสวยแน่นอน และก็นี่ครับ ตรงนี้ไฮไลท์สองหน่อครับเพื่อนๆ นี่ ต้นแม่ สองหน่องามๆ สีสวยมากเลย นี่ก็อีกหน่อหนึ่งครับ หน่อนี้เริ่มใหญ่แล้วนะครับ นี่ก็อีกหน่อหนึ่ง น้อยต้นนะครับที่จะขึ้นมาสองหน่อ นี่อีกหน่อหนึ่งครับเพิ่งโผล่ โรบัสโต้นะครับ ไม้ต้องมีติดบ้าน อ่า เดี๋ยวผมมา เดี๋ยวผมมาให้ดูต้นที่มีสองหน่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ อุ้ยหน่อสวยมากเลยครับ หน่อสวยมากเลย